สวัสดีครับ พบกับช่องสัพเพเหระ by ครูออย วันนี้จะพามาเอาตะไคร่น้ำออกจากสายยางง่ายๆกันนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับ มีไม่กี่อย่างนะครับ ในการเอาตะไคร่น้ำออกจากสายยาง นั่นก็คือแทนแทนแทน ฝอยขัดหม้อนะครับ ฝอยขัดหม้อเอามาทำให้ ตามลักษณะนี้นะครับผมแล้วยัดลงไปในสายยางนะครับ จากนั้นก็ เอาสายยางที่ มีฝอยขัดหม้ออยู่นะครับ ไปใส่กับก๊อกน้ำนะครับ จากนั้นหลังที่จากใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดน้ำได้เลยนะครับ ถ้ารอบแรกไม่สะอาดนะครับ ก็ให้ทำซ้ำแบบเดิมได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องสัพเพเหระ by ครูออยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ